สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่เราจะมาพิเคราะห์พิจารณาการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธนะคะ ดาวพระพุธณปัจจุบันนี้ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีนค่ะแต่ในวันที่ 10 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 28 มีนาคม ปี 2568 ดาวพระพุธจะมีการโคจรวิปริตผิดเพี้ยน โคจรถอยหลังมาอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหูนะคะ ก็เป็นช่วงที่แต่ละลัคนาราศีอาจจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบ เพราะดาวพระพุธได้โคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่อริคู่ศัตรูด้วยดังนั้นเพื่อเป็นการไม่ประมาทนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้จึงจัดทำมาเพื่อเตือนสติเพื่อบอกกล่าวให้กับแต่ละลัคนาราศีได้ระมัดระวังกันค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ดาวพระพุธสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนะคะณปัจจุบันนี้ดาวพระพุธได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีน แต่ในวันที่ 10 มีนาคม ปี 2568 ไปจนถึงวันที่ 28 มีนาคม ปี 2568 ดาวพระพุธดวงนี้ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุมค่ะ อยู่ในเรือนอริของดวงชะตา เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันจะต้องระมัดระวังและรอบคอบให้มากนะคะ เมื่อดาวพระพุธได้ทำการโคจรวิปริตผิดเพี้ยน โคจรถอยหลังมาอยู่ในเรือนเสียหาย เรือนของอุปสรรคแบบนี้ ประการแรกเลยค่ะ ชาวกันต้องระมัดระวังคนเข้าใจคุณผิดเวลาที่คุณพูดอะไรไปมันอาจจะไม่มีน้ำหนักเท่าที่ควร เวลาที่คุณสื่อสารอะไรไปอาจจะไม่ค่อยมีคนเชื่อ หรือเวลาที่มีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้น ไม่ว่าจะในหน่วยงานในองค์กรในเครือญาติ ใน คณะในเอกที่คุณเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมองว่าคุณไปมีส่วนร่วมกับเรื่องไม่ดีตรงนั้น อันนี้ต้องพึงระมัดระวังให้มาก คือเวลามีเรื่องเสียหายอะไรเกิดขึ้น จะมีคนมองว่าเราเป็นคนมีส่วนร่วมในความผิดนั้น ไม่เช่นนั้นค่ะ ชาวลัคนาราศีกันก็อาจจะมีข้อพิพาทคดีความเกิดขึ้น มีเรื่องราวของคู่กรณีเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุ การเฉี่ยวชน หรือมีคู่กรณีข้อขัดแย้งในเรื่องของเงิน ในเรื่องของการทำงาน ข้อพิพาทคดีความต่างๆ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังให้มากนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการกระทำและคำพูดคำจาชาวลัคนาราศีกันคะ ดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวของปาก ดาวแห่งการสื่อสาร ดาวแห่งการเจรจาต่อรอง ดาวที่เกี่ยวข้องกับหนังสือเอกสารสัญญา เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริ เวลาที่ชาวกันไปรับปากอะไรกับใคร หรือมีใครมารับปากอะไรกับคุณ ต้องพึงรอบคอบให้มาก ต้องคิดก่อนที่จะรับปาก คุณต้องมั่นใจในสิ่งนั้นก่อนที่คุณจะไปรับปากเขา หรือถ้าเกิดว่าคุณ เป็นฝ่ายที่มีคนอื่นมาบอกกับคุณมารับปากกับคุณคุณก็ต้องเผื่อใจเอาไว้ด้วยอย่าไปคาดหวังว่าเขาจะทำสิ่งที่เขาพูดกับคุณจริงๆนะคะและถ้าอยากจะให้มันเกิดขึ้นจริงคุณก็ต้องรอบคอบให้มีเอกสารหนังสือสัญญาต้องมีพยานรับรู้กันด้วยนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีกันย์คะในระยะนี้อย่างที่สมัยได้บอกไปว่าคำพูดมันอาจจะไม่มีน้ำหนักเท่าที่ควรหลีกเลี่ยงการพูดใส่ร้ายป้ายสีใครหลีกเลี่ยงการพูดวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นหรือพูดถึงคนอื่นในทิศทางที่ไม่ดีเพราะมันจะมีคนมองว่าเราไม่ดีมันจะมีคนมองว่าเราเป็นฝ่ายผิดจะมีคนโยนความผิดมาให้ในช่วงที่ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนเสียหายอย่างเรือนอรินั่นเอง ชาวลัคนาราศีกันต้องมีความละเอียดรอบคอบในการใช้ชีวิตให้มากขึ้นนะคะในช่วงนี้เมื่อดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนอริมันเป็นจังหวะที่คุณปากไวเหมือนกันนะปากเร็วโมโหร้ายปากร้ายบางทีไปพูดจาร้ายๆกับคนอื่นได้ง่ายหรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะมีคนปากไวปากร้ายมาพูดจาไม่ดีมาเสียดสีทิ่มแทงจิตใจคุณแบบนี้ก็ได้มันเกิดขึ้นได้ทั้งสองรูปแบบเลยนะคะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันจะต้องระมัดระวังต่อมาคือเรื่องของการงานเพราะดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนั่นเองค่ะเมื่อโคจรวิปริตผิดเพี้ยนถอยหลังมาอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในเรือนอริซึ่งเป็นบ้านเรือนของดาวพระราหูแล้วดาวพระพุธกับดาวพระราหูก็เป็นดาวที่ไม่ถูกกันเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูชาวลัคนาราศีกันต้องระมัดระวังงานจะชะลอตัวแทนที่งานจะเดินหน้าแทนที่งานจะคืบหน้ามันก็อาจจะช้าลงมันมีเกณฑ์ที่จะชะลอตัวซบเซาใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ทำไมมันเงียบจังนะคะการค้าขายไม่คึกคักเหมือนช่วงที่ผ่านมาเหมือนช่วงต้นเดือนหรือเหมือนช่วงเดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะมีผลกระทบในแง่มุมของการค้าขายคนค้าขายจะเห็นได้ชัดเลยหรือถ้าชาวลัคนาราศีกันท่านนั้นเป็นพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจก็มีเกณฑ์ที่จะถูกเบรกงานสั่งชะลอสั่งหยุดหัวหน้างานบอกว่าไม่ต้องทำโปรเจกต์นี้ต่อแล้วหยุดเลยชะลอเลยนะคะหรือบางทีลูกค้าเนี่ยยกเลิกออเดอร์ต่างๆนานาจากที่เขาเคยมาออเดอร์คุณมาสั่งคุณเขาก็ยกเลิกแล้วไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งรับนะคะชาวลัคนาราศีกันก็ต้องวางแผนสำรองเผื่อเอาไว้ในเรื่องของการทำงานด้วย หรือถ้าคุณไปนัดใครไม่ว่าจะเป็นนัดสำคัญหรือไม่สำคัญนะมันมีโอกาสถูกเลื่อนนัดเลื่อนสัญญามากๆต้องดูให้ดีนะคะต้องย้ำคิดย้ำทำย้ำในเรื่องของเวลาสถานที่กันสักหน่อยนะอาจจะยกตัวอย่างเพื่อให้คุณเข้าใจได้ง่ายๆคือถ้าคุณมีนัดกินข้าวกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะนัดเจอเพื่อนเก่าอย่างเงี้ยเนาะก็อาจจะมีบางคนไม่มาตามนัดหรืออาจจะเทนัดครั้งนี้ไปเลยยกเลิกเป็นวันหลังเลื่อนไปเป็นวันหลังถ้าเป็นนัดสำคัญสำคัญคือการที่คุณนัดกับลูกค้าคุยงานประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีคนมาไม่ครบองค์ประชุมอาจจะต้องคอยไปตามงานกับใครบางคนอาจจะต้องคอยไปอธิบายให้กับคนที่เขาไม่ได้มาประชุมฟังอาจจะมีเกณฑ์ ยกเลิกการประชุมไปเลยก็ได้เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะคะลำดับต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ต้องระมัดระวังการป่วยไข้ไม่สบายไม่ว่าจะเป็นทั้งไม่สบายตัวและไม่สบายใจเหนื่อยล้าอ่อนแรงเพลียง่ายเป็นหวัดเป็นไข้มีเรื่องเครียดมีเรื่องกังวลเข้ามามีเรื่องที่คุณจะต้องคิดต้องตัดสินใจแล้วก็เดาแล้วก็เลือกไม่ถูกเดาไม่ถูกว่าจะไปทางไหนดีจะตัดสินใจอย่างไรดีมันอยู่ในสภาวะของความสับสนทั้งทางด้านอารมณ์และจิตใจนะคะนี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะได้ประสบพบเจอซึ่งคุณจะต้องพึงระมัดระวังในจังหวะที่ดาวพระพุธนั้นโคจรวิปริตดาวพระพุธเป็นดาวที่ให้ผลรวดเร็วค่ะเวลาที่ทำการโคจรยกย้ายราศีก็ไม่ต้องรอนานมีเกณฑ์ที่จะส่งผลเลยนะคะดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์สื่อสารเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริแบบนี้ให้ระมัดระวังโทรศัพท์สูญหายชำรุดหน้าจอแตกทำตกพังตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะเป็นไปได้ที่ iPad Notebook ของคุณเสียหายต้องนำไปซ่อมรวมไปถึงไฟล์ข้อมูลที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่ในโน้ตบุ๊กอยู่ในอุปกรณ์การเก็บข้อมูลอื่นๆมันมีเกณฑ์สูญหายหรือว่ามีคนมาล่วงรู้ความลับของคุณในระยะนี้ก็ได้โดยที่เขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจได้ทั้งนั้นนะคะชาวลัคนาราศีกันย์ต้องหลีกเลี่ยงการเข้าสู่งานที่เป็นสีเทาหรือการมีส่วนร่วมกับสิ่งที่ผิดกฎหมายต้องเลี่ยงเลยนะในจังหวะที่ดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนเสียหายอย่างเรือนอริต้องเลี่ยงสิ่งนี้อย่าไปทำในสิ่งที่มันผิดกฎหมายหรือสิ่งที่มันไม่ชอบมาพากลมันจะสร้างปัญหาให้กับคุณได้ในอนาคตพยายามทำตัวให้บริสุทธิ์หรือว่าข้องเกี่ยวกับสิ่งที่มันถูกกฎหมายจะดีกว่าจะได้สบายใจตลอดนั่นเองนะคะชาวกันคะในช่วงที่ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานมาอยู่ในเรือนอริเนี่ยให้ระมัดระวังการแก้ไขงานซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคุณอาจจะยังอยู่ในบริบทของการแก้ไขปัญหาอาจจะต้องเจอกับปัญหาซ้ำซากจำเจปัญหาเดิมๆที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะกลับมาเกิดขึ้นซ้ำรวมไปถึงถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องของการงานถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินก็มีเกณฑ์ที่คุณจะเป็นหนี้เป็นสินนะเพราะอริก็หมายถึงหนี้สินดาวประจำตัวไปอยู่ในภพเรือนของหนี้สินมีเกณฑ์ที่คุณจะก่อหนี้หรืออาจจะได้ไปขอหยิบยืมใครบางคนนะแต่ถ้าคุณได้มีการหยิบยืมจริงๆให้พยายามรักษาเครดิตของตัวเองนะอย่าผิดนัดอย่าผิดสัญญากับคนที่คุณไปหยิบยืมหรือถ้าไม่เช่นนั้นมีคนมาขอหยิบยืมคุณเนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณลำบากใจก็ได้ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอย่างไรจะให้หรือไม่ให้ดีต้องพิจารณากันให้ดีๆนะคะถ้าให้ไปแล้วต้องมีสัญญานะต้องมีพยานรับรู้รู้เห็นนะคะถือว่าเป็นความรอบคอบเนาะการดูดวงเนี่ยดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะสมัยก็มาเตือนกันในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรวิปริตผิดเพี้ยนเพื่อไม่อยากจะให้แต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยประมาทในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมโดยดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ชาวกันท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ